แบบติดผนังครึ่งเสี้ยวแบบนี้นะคะเมื่อเราเอามาประกบกันนะคะ
นี่นะคะ นี่นะคะสอดเข้ามาอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็ล็อก
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุมความสุขค่ะ เพื่อนๆค่ะ อันนี้เป็นกระถางแบบติดผนังนะคะแบบติดผนังโชว์ด้านเดียวนะคะ พอเราห้อยติดผนังปุ๊บเราก็ปลูกต้นไม้แบบนี้ แต่ตอนนี้เราย้ายต้นไม้ลงกระถางไปแล้วนะคะ แต่ทีนี้กระถางเขาเหลือแบบนี้ เราจะทำแบบไหน ให้กระถางนี้ดูมีคุณค่ามากขึ้นนะคะ และดูสวยเก๋นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ เราจะใช้ปลูกแบบไหนนะคะ ก่อนอื่นเราก็มาทำความสะอาดกันเลยค่ะ เพราะว่าเขาเป็นกระถางเก่านะคะ ที่เราเก็บไว้เป็นสต็อกอย่างนี้นะคะ เราก็มาทำความสะอาดให้เขา ดูสะอาดเล็กน้อยนะคะ เดี๋ยวพอเราปลูกต้นไม้ก็จะดูสดชื่นนะคะ เมื่อเราล้างเรียบร้อยนะคะ เราก็มาหามุมนะคะ เพื่อเป็นการเจาะยึดเขาเพิ่มขึ้นนะคะ ที่จริงเรายึดรูนี้ได้เลยนะคะ แต่ว่าเราคิดว่า น่าจะไม่ค่อยแข็งแรงนะคะ เราก็เลยจะเจาะเพิ่มนะคะ เราก็เลยจะเจาะเพิ่มนะคะ ด้านซ้ายกับด้านขวาอีกอย่างละหนึ่งรูนะคะ เราก็ประมาณการนะคะ ประมาณการให้รูใกล้เคียงกันนะคะ ให้รูใกล้เคียงกันนะคะ เราเจาะอันแรกก่อนนะคะ เจาะอันแรกก่อนค่ะ เจาะให้รูกว้างเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะใช้คลิปล็อกเบอร์ใหญ่นะคะ ใช้คลิปล็อกเบอร์ใหญ่ยึดเขานะคะ เราก็ต้องการให้รูกว้างนะคะ ซ้ายกับขวาเลยนะคะ เพราะ ถ้าเรายึดเขาตรงรูตรงกลางนี้นะคะ ความแข็งแรงเขาจะน้อยนะคะ เราก็เลยเพิ่มความแข็งแรงให้เขานะคะ นี่นะคะ เราได้แล้วนะคะ เราก็มา mark จุดเลยนะคะ แล้วก็มา mark จุดให้ตรงกับอีกกระถางหนึ่งนะคะ mark จุดให้ตรงกับอีกกระถางหนึ่งแล้วเราก็เจาะให้ตรงกันค่ะ ค่ะ เมื่อเราเจาะรูสองข้างซ้ายขวานะคะ เราก็มาหาเจาะรูเพื่อที่จะทำที่แขวนนะคะ ถ้าเราไม่ทำที่แขวนเราเอาไว้ในกระถางเราก็ไม่ต้องเจาะรูนะคะ แต่ว่าถ้าเผื่อเราเบื่อไว้บนกระถางนะคะ หรือว่าเบื่อไว้ในที่ตั้ง เราก็เจาะรูไว้เผื่อเลยนะคะ เจาะรูไว้เผื่อสามมุมเลยนะคะ เจาะรูไว้เผื่อสามมุมเลยนะคะ เผื่อเราจะทำเป็นที่แขวนนะคะ เราจะใช้แบบแขวนก็ได้ หรือว่าแบบตั้งบนชั้นวางก็ได้นะคะ เราก็เตรียมเจาะรูไว้เลยนะคะ จะได้ไม่ต้องเสียเวลามาเจาะอีกรอบหนึ่งนะคะ เราก็กะให้เป็นสามมุมนะคะ ให้เป็นสามมุม พอกะได้แล้วเราก็เจาะรูเลยนะคะ แล้วก็เจาะรู อันนี้รูที่แขวนนะคะ รูที่แขวน ส่วนรูระบายน้ำในกระถางเขามีอยู่แล้วนะคะ ในกระถางเขามีอยู่แล้ว แต่ถ้าเราต้องการเพิ่มเราก็สามารถเจาะได้เลยนะคะ ต้องการเพิ่มระบายน้ำให้มากขึ้น แต่เราก็จะปลูก ประเภทที่ว่าสับปะรดสีนะคะเราจะปลูกสับปะรดสี หรือว่าเราจะเปลี่ยนกระถางเนี้ยปลูกอะไรก็ได้นะคะ เปลี่ยนกระถางนี้ปลูกอะไรก็ได้เพราะว่าอันนี้เราใช้กระถางเก่านะคะที่เป็นแบบติดผนังนะคะครึ่งเสี้ยวนะกระถางครึ่งเสี้ยวติดผนังเราก็สามารถใช้มาเป็นกระถางปลูกแบบทรงกลมแบบนี้ได้นะคะนี่นะคะเพื่อนๆเราใช้คลิปล็อกยึดตรงกลางไว้เลยนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งตัวนะคะเราก็ใช้คลิปล็อกสอดเข้าตรงรูที่เราเจาะไว้แบบนี้นะคะให้มาโผล่อีกฝั่งหนึ่งนะคะ สอดเข้าตรงรูที่เราเจาะไว้ แล้วก็ให้มาโผล่อีกฝั่งหนึ่งที่เราเจาะรูไว้ให้ตรงกันแบบนี้นะคะ นี่นะคะนี่นะคะสอดเข้ามาแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ล็อกไว้เลยนะคะ3จุดนะคะ ซ้ายขวาแล้วก็ตรงกลางแบบนี้นะคะแล้วพอได้มุมแล้วเราก็ไปหาต้นไม้เราจะใช้สับปะรดสีของเรานะคะเราใช้สับปะรดสีเพราะว่าตอนนี้หน่อที่เราเก็บหน่อเก่าๆของเขานะคะหน่อเก่าๆเนี่ยตอนนี้เขาแตกหน่อมาหลายสายพันธุ์เลยนะคะเราก็จะปลูกแบบผสมเลยค่ะเพราะกระถางสีขาวสวยนะคะปลูกอะไรก็สวยนะคะ เราก็เลยเสียดายนะคะเพราะว่าเป็นกระถางแบบติดผนังนะคะเรา ไม่ได้ทิ้งนะคะพอเราย้ายต้นไม้ลงกระถางพอเราเปลี่ยนมุมเลยค่ะเนี่ยค่ะได้แบบนี้นะคะเราก็ตัดคลิปล็อกเลยค่ะเดี๋ยวเราก็ทำเป็นกระถางทรงกลมแบบนี้ได้แล้วนะคะนี่นะคะทรงกลมเก๋ๆที่เรามีของเก่าที่เราไม่ได้ใช้นะคะ ไปเดี๋ยวเราไปปลูกกันเลยค่ะ ค่ะแล้วเราก็มาหาต้นไม้เลยนะคะหาต้นไม้เพื่อที่เตรียมเอาไว้ลงในกระถางนะคะ นี่ค่ะมุมนี้ที่เราเอา หน่อเก่าๆแห้งๆนะคะของสับปะรดสีนะคะตอนนี้เขาหน่อใหญ่แล้วนะคะเขาหน่อใหญ่เราสามารถเอาไปแต่งมุมสวยๆได้แล้วค่ะเดี๋ยวเราก็จะเก็บหน่อนี้ไปนะคะเก็บหน่อนี้แล้วก็หน่อนี้ไปนะคะ หน่อนี้ก็กำลังแตกนะคะมี3หน่อเลยนะคะที่เราทำคลิปงวดที่แล้วนะคะนี่ค่ะเราสามารถเอาไปใช้ได้แล้วค่ะ แล้วเราก็ไปเก็บสับปะรดสีนะคะที่เราเอาหน่อเขาเพาะชำไว้หลากหลายสายพันธุ์ผสมสายพันธุ์เลยนะคะสายพันธุ์นี้ใบเขาลายสวยมากนะคะใบนี้ก็ใบสีแดงเข้มเลยนะคะแล้วก็สีเขียวแล้วก็ใบนี้ด่างเขียวด่างขาวรอบขอบใบแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราก็จะเอาเขามาแต่งกระถางนะคะแต่ก่อนที่จะแต่งกระถางเราก็ถ้าเราชอบแบบแขวนนะคะแบบกระถางแขวนเราก็หาลวดแขวนนะคะทีนี้ลวดแขวนนะคะอันนี้เราเอาอันใหม่เลยนะคะแต่ถ้าเรามีอันเก่าก็สามารถใช้อันเก่าได้เลยนะคะ เราใช้การหักลวดก่อนนะคะหักก้นลวดก่อนนะคะหักท้ายลวดนะคะหักให้เป็นมุมเท่าๆกันนะคะเพื่อที่เราจะได้ เอาคล้องเนี่ยค่ะเขาจะได้ balance กันพอดีนะคะเราหักแบบนี้นะคะเมื่อหักแบบนี้เสร็จแล้วเราก็เอาลวดนี้นะคะไปกางใส่กับตรงรูที่เราเจาะไว้ค่ะ เพื่อนๆคะนี่นะคะเราเจาะรูไว้ทำเป็นที่แขวนเราก็เอาลวดที่เราหักมุมเมื่อสักครู่นี้นะคะ ใส่ตรงช่องนี้เลยค่ะใส่ตรงช่องที่เราเจาะรูไว้เป็นที่แขวนแบบนี้นะคะ นี่นะคะ1 2 3เรามี3รูนะคะ3กระถางเราก็ใช้แบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะเราก็ใช้ลักษณะแบบนี้นี่ค่ะ เราก็จะได้กระถางแฝงทรงกลมน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ โดยการใช้ของเก่าที่เรามีนะคะ ปกติแล้วเขาจะเป็นกระถางที่แบบติดผนังนะคะ แต่ตอนนี้เราเอามาใช้เป็นกระถางทรงกลมแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็เอาสับปะรดสีของเรามาแต่งในกระถางนี้เลยค่ะ เราก็หาสับปะรดสีที่เราเก็บมาแล้วนะคะ เก็บมาแล้ว เราก็เอามาปลูกไว้ในกระถางนี้ แล้วก็ไปห้อยมุมไหนก็สวยนะคะ เราก็ปลูกผสมกันเลยนะคะ เราก็เอาสับปะรดสีใส่แล้วก็ผสมกันเลยนะคะ ก็เอาสีเขียวแซมบ้างนะคะใส่แบบนี้นะคะ แล้วก็เขียว แล้วก็ด่างใบด่างนะคะ แล้วก็ใบด่างฝั่งนี้นะคะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเราก็ใช้ใบด่างฝั่งนี้นะคะ ใบด่างฝั่งนี้ เพราะฝั่งนู้นมีใบด่างแล้วนะคะ แล้วก็ใช้ใบออกแดงนะคะ ออกแดง แล้วก็แดงฝั่งนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็เขียวแซมตรงนี้นะคะ แล้วก็เขียวแซมตรงนี้ นี่ค่ะ เราก็จะได้กระถางแฝนน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ โดยที่เราเอาหน่อสับปะรดสีที่เขาแตกหน่อมาใหม่แบบนี้นะคะมาจัดมุมไหนก็สวยนะคะ แล้วเท่ากับว่าเราเอาหน่อที่มาใส่ในกระถางแบบนี้ เท่ากับว่าเป็นที่เพาะ หน่อใหม่ของเขาไปด้วยไปเลยในตัวนะคะ แล้วก็ได้มุมแต่งสวนสวยๆแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ เราใช้ประโยชน์จากกระถางที่เราคิดว่าเราไม่ได้ใช้ประโยชน์นะคะ พอเรามาห้อยแขวนแบบนี้ก็สวย เราก็แต่งดอกไม้ให้เขาเล็กน้อยนะคะ เราก็เก็บดอกไม้เก่าๆนะคะ ที่ลวดแกงตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เราว่าถ้าเป็นสีเขียวของสับปะรดสีเนี่ยจะดูไม่เด่นนะคะ เราก็เอาดอกไม้ขวดน้ำนะคะ ที่เราพ่นสีไว้เราก็มาคล้องตรงรูค่ะ แล้วก็จะได้กระถางสวยๆน่ารักแบบนี้นะคะ นี่ค่ะเราก็จะได้กระถางปลูกสับปะรดสีหรือไม่ก็เอาไว้ขยายหน่อสับปะรดสีแบบแฝนนะคะแฝนใต้ต้นไม้ที่ร่มลำไรนะคะ เขาจะแตกหน่อได้ดี แล้วก็สีใบเขาจะสวย เราก็แต่งเขาด้วยดอกไม้ขวดน้ำแบบนี้นะคะ ก็จะได้อีกหนึ่งมุมสวยๆแบบนี้เลยละค่ะ เราใช้กระถางแบบที่ติดผนังนะคะ แต่เราก็มาเจาะรูประดิษฐ์เพื่อที่จะทำให้เขาเป็นกระถางแฝนแบบนี้ เราก็ได้มุมสวยๆได้กระถางสวยๆน่ารักแบบนี้อีกหนึ่งใบเลยละค่ะ เราจัดมุมไหนก็สวยนะคะ ถ้าต้นไม้ของเราสวยนะคะ นี่ค่ะแล้วก็มีดอกไม้แบบผสมนะคะสับปะรดสีแบบผสมสีแบบนี้ก็ดูสวยน่ารักเลยนะคะค่ะเพื่อนๆค่ะคลิปนี้คงต้องเอาไว้เท่านี้ก่อนเลยนะคะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากเพื่อนๆด้วยค่ะฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ